สวัสดีคุณผู้ชมชาวเที่ยวเล่าครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมชาวเที่ยวเล่านะครับไปสัมผัสกับองค์เทพที่มีผู้นิยมสักการะบูชากันมานานนมกาเลแล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกเลยนั่นก็คือพระพิฆเนศหรือพระคเนศหรือจะเรียกว่าพระคณปติก็ได้นะครับนั่นก็ตามแต่จะเรียกกันในความต่างท้องถิ่นท้องที่นั่นเองเหตุผลที่ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาจากผู้คนมากมายก็เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์พระคเณศที่เชียงใหม่ที่อำเภอดอยหล่อครับ
พระพิฆเนศนะครับองค์เทพแห่งความสำเร็จซึ่งนะครับว่ากันว่าถ้าเกิดคุณจะทำกิจการหรือว่าสิ่งที่เป็นสิริมงคลใดๆองค์แรกที่ควรจะสักการะบูชาก่อนจะทำกิจการหรือว่าทำพิธีต่อไปนะครับนั่นก็คือองค์พระพิฆเนศนั่นเองวันนี้เที่ยวเล่าอยู่ที่เชียงใหม่นะครับซึ่งมีพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศซึ่งมีมากที่สุดในประเทศไทย
สำหรับพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศแห่งนี้สร้างขึ้นจากความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศอย่างแท้จริงโดยพื้นที่กว่า 5 ไร่นะครับสำหรับใครที่เคารพบูชาองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วที่นี่เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับการมาเยือนให้ได้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าที่นี่ได้รวบรวมองค์พระพิฆเนศให้เราได้กราบไหว้และก็ชื่นชมความสวยงามมากกว่า 1,000 องค์มีปางต่างๆมากมายและรวมไปถึงวัสดุที่สร้างก็มีตั้งแต่เนื้อทองคำเนื้อเงินนาคทองแดงทองเหลืองแก้วหินไปจนถึงที่สร้างจากดินก็มีนะครับ สำหรับข้อมูลและก็เรื่องราวเบื้องต้นเกี่ยวกับพระพิฆเนศนั้นนะครับก็มีอยู่ว่าพระคเณศหรือพระคณปตินั้นเป็นนามของเทพเจ้าสำคัญองค์หนึ่งของศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์และเป็นโอรสของพระศิวะกับพระแม่ปารวตีหรือว่าพระแม่อุมานั่นเองที่มีลักษณะของร่างกายเป็นมนุษย์แต่มีเศียรเป็นช้าง จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งในสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือเทวาลัยพระพิฆเนศครับที่เกิดขึ้นจากความศรัทธาของเจ้าของพิพิธภัณฑ์โดยเฉพาะอิฐทุกก้อนผ่านการสวดและเขียนอักขระก่อนนำไปประกอบเป็นเทวาลัยโดยเทวาลัยแห่งนี้สร้างขึ้นตามคัมภีร์มรสารศาสตร์วิทยาของอินเดียเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้จำลองแบบเทวาลัยจากประเทศเนปาลผสมผสานสถาปัตยกรรมพม่าและล้านนาบางส่วนภายในได้จำลองคณปติโลกหรือโลกอันเป็นที่ประทับขององค์พระพิฆเนศซึ่งได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ว่าพระองค์ประทับอยู่บนเกาะกลางมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยน้ำอ้อยในเวลาที่มีลมพัดจะเกิดคลื่นซัดเอาเพชรพลอยและอัญมณีเข้าหาฝั่งส่วนพระองค์ประทับยืนบนดอกบัวซึ่งมีกลีบดอกเขียนอักษรโอมภายใต้ต้นกะลาประพฤกษ์ ส่วนต่างๆภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับได้ถูกจัดวางจัดเรียงไว้อย่างน่าสนใจแต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับที่ในส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์ขององค์พระพิฆเนศที่รวบรวมมาจากทั่วโลกเนี่ยตรงนั้นห้ามถ่ายภาพหรือห้ามถ่ายวิดีโอเลยไม่สามารถให้คุณนั้นได้เห็นได้จากคลิปของเรานะครับคงจะต้องมาสัมผัสได้ด้วยตาของคุณเองเท่านั้นแล้วล่ะครับ พิพิธภัณฑ์พระคเณศแห่งนี้สร้างโดยคุณปณธร ธีรคานนท์เริ่มจากที่คุณปณธรนั้นเคารพนับถือพระคเณศอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวนะครับจึงได้สะสมรูปเคารพพระคเณศในอิริยาบถต่างๆมานานกว่า 30 ปีระหว่างนั้นก็มีเพื่อนฝูงแล้วก็คนรู้จักที่เคารพนับถือพระพิฆเนศเนี่ยมาขอชมบ่อยครั้งคุณปณธรก็เลยได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ผู้ที่สนใจทั่วไปได้เข้าชมแล้วก็ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลต่อไปนั่นเองครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับองค์พระพิฆเนศไปสักการะบูชาหรือแม้แต่เครื่องที่จะสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศที่คุณมีบูชาอยู่ในบ้านของคุณในที่ทำงานของคุณแล้วก็ที่นี่ก็จะมี gift shop นะครับหรือว่าสถานที่จัดจำหน่ายให้คุณเนี่ยได้เลือกซื้อแล้วก็ได้เลือกบูชานะครับเรียกได้ว่าแทบทุกอย่างที่นี่ละลานตามากๆมาแล้วรับรองว่าจะต้องได้ซื้อไปสักอย่างสองอย่างเป็นขั้นต่ำแน่นอนครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศแห่งนี้นะครับก็อยู่ที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขับรถมาเส้นทางเชียงใหม่ฮอดอยู่ที่กิโลเมตรที่ 35 หาไม่ยากเลยทีเดียวกลับรถแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยไปอีกราวๆ5กิโลเมตรกว่าๆนะครับที่นี่ก็จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นและไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยนะครับหวังว่าใครนะฮะที่ชื่นชอบแล้วก็นับถือเคารพในองค์พระพิฆเนศจะหาโอกาสมาเที่ยวที่นี่ให้ได้สักครั้งหนึ่งวันนี้เที่ยวเล่าไปแล้วสวัสดีครับ